เซลฟี่กับตุ๊กตาตัวโปรดอยู่หรอ เจ้าหญิงนิทรา เธอแบ่งกันเล่นก็ได้นะสาวๆ ดูสิน่ารักไหมกรุ๊ปกรุ๊ป ตุ๊กตา เจ้าหญิงเงือกน้อยยังไม่ยอมแพ้ โอ้โอ ว้าว นั่นเจ๋งสุดๆไปเลย สุดท้ายแล้วก็ดูเหมือนพวกเธอแบ่งกันเล่นเรียบร้อยแล้วนะ เธอน่ารักจังเลยบีส ดูเหมือนวูฟก็อยากถ่ายรูปกับพวกเขาด้วยนะ ฉันคิดว่าวันนี้บีสได้รับความรักไปหมดแล้วล่ะ เธอกำลังคิดอะไรอยู่หรอ วูฟ โอ้ เธอกำลังลองลุคใหม่ๆสำหรับเซลฟี่ ว้าว เธอจริงจังมากเลยอะวูฟ ดูสิ บีสกำลังวาดรูป โอ้ เธอก็กำลังวาดอะไรอยู่หรอ วูฟ ฉันคิดว่าสาวๆไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่นะ ว้าว บีสเป็นศิลปินตัวจริง คิดว่าจะทำยังไงต่ออยู่หรอ วูฟ ว้าว ยอดไปเลย เธอเต้นเก่งกว่าใครๆเลยล่ะ เธอแน่ใจนะว่าไก่จะทำให้สาวๆประทับใจอ่ะ โอ้ไม่ ไก่วิ่งไล่พวกเขาแล้ว เอาเลยวูฟโชว์ให้พวกเขาเห็นเลย เย้ ในที่สุดเธอก็ทำให้พวกเขาประทับใจ ยินดีต้อนรับสู่การแข่งขัน Incredible Chef วันนี้เป็นการแข่งขันระหว่าง Snow White และ Cinderella และกรรมการของเราก็คือ ราชินีหิมะ โจทย์ของการแข่งขันวันนี้ก็คือ คัพเค้ก ผู้เข้าแข่งขัน ประจำที่ เตรียมตัว ไป ว้าว เทคนิคเยี่ยม Snow White อ้าวพยายามดีมาก ซินเดอเรลล่า เรียบร้อย มาดูกันว่าจะออกมาเป็นยังไง เวลาเหลือน้อยลงเรื่อยๆ ว้าว คัพเค้กกลิ่นหอมสุดๆไปเลย ฉันว่าเตาอบของเธอร้อนเกินไปซินเดอเรลล่า เร็วเข้าสาวๆ เวลาใกล้จะหมดแล้วนะ ว้าว คัพเค้กพวกนี้สมบูรณ์แบบที่สุดเลย เวลาใกล้จะหมดแล้วนะ โอ้ ซินเดอเรลล่า เธอจะใช้ส่วนผสมลับใช่ไหม ฉันว่ามันไม่ค่อยยุติธรรมนะ ตื่นเต้นจัง เหลืออีกแค่3 วินาที หมดเวลาแล้ว อุ๊ปส์ เมื่อเข็มนาฬิกาถึงเลข 12 เวทมนต์จะหมดลง และผู้ชนะก็คือ Snow White แต่จะแบ่งกันยังไงล่ะ มีคัพเค้กอยู่แค่2 ชิ้นเอง <laughs> นี่น่าจะพอนะ รถคันนี้เจ๋งสุดๆไปเลยหนูน้อย เธอไปได้มาจากไหนน่ะ ฉันคิดว่าซินเดอเรลล่าอยากจะเล่นด้วยนะ เฮ้ย หยุดตีกันได้แล้ว พวกเธอจะทำมันพังนะ โอ้โอ้มันควบคุมไม่อยู่แล้วอะเธอต้องช่วยเขานะซินเดอเรลล่า แจกัน ระวังบีส โอ้ยเลอะเทอะไปหมดเลยอะ โอ้ไม่ มันจะทำของพังหมดเลยอะ มันพุ่งตรงไปหากลุบๆแล้ว ไม่นะเธอจะชนแล้ว ฉันคิดว่าพวกเธอมีปัญหาแล้วล่ะสาวๆ มันเป็นรถของเบล ไม่ พวกเธอต้องทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะ โอ้ไม่ ดูเหมือนเจ้าหญิงนิทรากับบีสจะไม่สบายนะ โอ้ว้าว นั่นมันออกมาจากจมูกของเจ้าหญิงนิทราไม่ใช่เหรอ ทำอะไรกันน่ะ ฟังราพันเซลสิ พวกเธอต้องพักนะ ยี่ พวกเธอจะแข่งกันเป่าขี้มูกงั้นเหรอ เกมจบลงอย่างไม่ค่อยสวยงามนัก ทีนี้พวกเธอก็เลยป่วยกันหมดน่ะ อย่างน้อยบีสและก็เจ้าหญิงนิทราก็ช่วยดูแลเพื่อนๆได้นะ หมากฝรั่งน่าอร่อย ว้าว เจ้าชาย เธอเป่าลูกโป่งหมากฝรั่งเก่งจริงๆ พร้อมนะ ลูกโป่งลูกใหญ่กำลังมา ตั้งสมาธิหน่อย เธอเกือบทำได้แล้ว เก่งมาก ซินเดอเรลล่า เคี้ยวทีเดียว4 ลูกเลยเหรอ นั่นมันโกงนะ เจ้าชาย หยุด ไม่งั้นเกิดปัญหาใหญ่แน่ๆ โอ้ไม่ เจ้าชายลอยขึ้นฟ้าไปแล้ว เราต้องทำอะไรสักอย่างซินเดอเรลล่า ซินเดอเรลล่า นี่ไม่ใช่เวลาจะมาเคี้ยวหมากฝรั่งนะ เจ้าชายกำลังตกอยู่ในอันตราย ใจเย็นนะเจ้าชาย อย่าขยับนะ โอ้โอ เจ๋ง เบาะลูกโป่งหมากฝรั่ง โอ้ไม่ เจ้าผึ้งน้อย อย่านะ โอ้ไม่ ดูเหมือนอลิสและเจ้าหญิงเงือกน้อยไม่สบายนะ โชคยังดี คุณหมอสโนไวท์มาช่วยแล้ว เจ้าหญิงเงือกน้อยฉีดยาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ตาเธอ อลิส เธอหายไปไหนน่ะ เธอไม่ควรวิ่งหนีไปนะ ยาจะช่วยเธอได้ ดูดีๆสิ เจ้าหญิงเงือกน้อย ไม่เอานะ ต้องหาเธอให้เจอก่อนที่จะอาการหนักกว่านี้ เธอดูไม่ค่อยโอเคเลยอลิส เธอต้องเผชิญหน้ากับมันนะถ้าเธออยากหายอ่ะ นั่นอะไรอ่ะ โอ้ไม่ อลิสผู้น่าสงสารกำลังไม่สบาย บางทีกอดเจ้าหมีน้อยไว้จะช่วยให้หายกลัวได้นะ เอาจริงมันก็ไม่ค่อยแย่เท่าไหร่ใช่ไหม เย้ ยาทำให้เธอแข็งแรงอีกครั้ง รางวัลสำหรับความกล้าหาญ มาเล่นที่สนามเด็กเล่นกันเถอะเบลและบีส ว้าว นี่มันเป็นสไลเดอร์ที่เจ๋งที่สุดที่ฉันเคยเห็นมาเลย อยากไปเล่นสไลเดอร์อันใหญ่มาบีส นั่นก็ดูสนุกอะนะ แต่ฉันคิดว่าเบลอยากเล่น อย่างน้อย พวกเธอคนหนึ่งก็สนุกอะนะ เธออยากไปเล่นสไลเดอร์มากกว่าใช่ไหม บีส เธอได้เล่นที่เธออยากเล่นไปแล้วนะ ตอนนี้ถึงตาของเบลบ้างแล้ว นี่มันสุดแสนจะน่าเบื่อ โห เจ๋ง โอ้ ไม่นะ เธอโอเคไหมเบล ดูเหมือนว่าเธอจะเบื่อของเล่นพวกนี้แล้วนะ เธอยังอยากเล่นกับบีสอยู่ไหม บีสผู้น่าสงสาร เขาดูกลัวมากเลย มาเถอะบีส ฉันสัญญาเลยว่าสนุกแน่ๆ เธอทำได้บีส เธอเชื่อใจเบลได้นะ ว้าวเยี่ยมไปเลย ว่าไงบีส เธอชอบมา เขารักเลย ทีวีไม่มีอะไรดูหรอสาวๆ ว้าว หนังสยองขวัญ มันดูน่ากลัวจังเลย เฮ้ยสโนไวท์เธอจะไปไหนน่ะ ใช่แล้ว จะดูหนังก็ต้องมีป๊อปคอร์นสิ เร็วๆเข้า ไม่งั้นเธอจะอดดูหนังนะ ไม่เอานะ ทำไมมันนานจังเลยอะ ป๊อปคอร์นมาแล้วจ้า เริ่มดูหนังได้เลย ป๊อปคอร์นหายไปไหนหมดนะ ไม่มีทาง พวกเธอกินป๊อปคอร์นไปหมดแล้วเหรอ นั่นมันเยอะมากเลยนะ เจ้าหญิงเงือกน้อย เร็ว ไม่งั้นเธอจะพลาดดูหนังนะ ป๊อปคอร์นมาแล้ว ตาเธอแล้วออโรรา นั่นมันเยอะสุดๆไปเลยนะออโรรา เธอต้องระวังมากๆนะ ออโรรา ตื่น โอ้โอ ฉันว่าทิ้งออโรราไว้แบบนั้นเป็นความคิดที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ การแข่งขันนี้จะมาวัดกันว่าใครคือนักตั้งแคมป์ที่เก่งที่สุดในโลกจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว ผู้เข้าแข่งขันของเราวันนี้ ได้แก่หนูน้อยหมวกแดง และซินเดอเรลล่า และกรรมการของเราผู้แสนใจดีและยุติธรรม Snow White การแข่งขันแรกคือ สร้างเต็นท์ที่ดีที่สุดให้เร็วที่สุด สาวๆ พร้อมไหม ผู้เข้าแข่งขันของเราทำงานกันหนักมาก ดูเหมือนเราจะได้ผู้ชนะแล้วนะ และผู้ชนะก็คือหนูน้อย การแข่งขันต่อไปก็คือ การทำมาร์ชเมลโล่ย่างแคมป์ไฟ เตรียมตัว ระวัง ไป โอเค ฉันยอมรับว่านี่ไม่ใช่การแข่งขันที่น่าตื่นเต้นที่สุดในโลกนะ นั่น มีอะไรบางอย่างอยู่ข้างหลังหนูน้อย โอ้ไม่ เธอทำมาร์ชเมลโล่ไหม้แล้ว ซินเดอเรลล่าชนะการแข่งขันที่สอง และการแข่งขันสุดท้ายท้ายสุดก็คือ แข่งเก็บลูกเบอร์รี่ โอเคแอปเปิลละกัน ใครก็ตามที่เก็บได้เยอะที่สุด เป็นผู้ชนะไปเลย เตรียมตัว ระวัง ไป หรือว่านั่นเป็นหมาป่า เธอใช่ไหมที่แกล้งทำเสียงหอนน่ะ ร้ายมาก หนูน้อยผู้น่าสงสาร หนูน้อยคือผู้ชนะ นักตั้งแคมป์ที่เก่งที่สุดในโลกเลย